สวัสดีครับพบกับผมฮาคนดอย Channel เช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเผาถ่านอีกแล้วนะครับ แต่การเผาถ่านในครั้งนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็เพราะว่าผมจะทดลองเผาถ่านแบบไม่ใช้ฝาดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ แล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ และนี่ก็คือไม้มะขามที่ผมได้ตัดทิ้งไว้ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เท่าที่สังเกตดูแล้วรู้สึกว่ามันจะยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะลองมาเผามันแบบนี้เลยครับ ส่วนวิธีการทดลองเผาของผมนะครับ ผมก็จะนำถังสองร้อยลิตรนะครับ มาวางกับพื้นราบๆแบบนี้เลยครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำไม้ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ มาวางไว้ให้รอบก้นถังเลยนะครับ โดยที่จะเหลือช่องกลางไว้ครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการจุดไฟตรงช่องว่างตรงกลางเลยครับ เมื่อเวลาผ่านไปสิบกว่านาทีแล้วนะครับ ผมก็สังเกตเห็นว่าไฟมันเริ่มติดแล้วนะครับ ผมก็จะนำไม้ที่เหลือใส่ลงไปให้เต็มเลยครับ ในการใส่ไม้ผมก็จะไม่ใส่ไม้ให้มันเต็มจนเกินไปนะครับ โดยผมจะใส่ให้เหลือพื้นที่ว่างประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ จากนั้นผมก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้จนกว่าจะมีเปลวไฟลอยขึ้นมาครับระหว่างที่รอเปลวไฟนะครับ ผมก็ได้ไปหาเจ้าสองสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องได้ใช้นะครับ นั่นก็คือดินก้อนสำหรับปิดทับด้านบนครับ ถัดมาก็จะเป็นใบไม้ใบหญ้าสดนะครับ เมื่อเราไม่มีฝานะครับ เจ้าสองสิ่งนี้ก็ถือว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้รอมาสักพักจนมันมีเปลวไฟแล้วนะครับ ผมก็จะนำเศษใบบุงใบไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับนำมาใส่ให้ทั่วบนถังเลยครับ ข้อดีของการที่เรานำใบไม้มาใส่ก่อนนะครับ ก็คือจะช่วยให้ดินที่เราใส่ลงไปตามหลังนะครับ จะได้ไม่ลงไปถึงพื้นข้างล่างนั่นเองครับ เมื่อใส่ใบไม้ใบหญ้าแล้วนะครับ ผมก็จะนำดินเริ่มใส่ตามเข้าไปเลยครับ โดยผมจะใส่ดินให้ทั่วให้พูนจนปิดปากรูเลยครับ เมื่อผมได้ใส่ดินลงไปตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดช่องรูด้านล่างนะครับ โดยให้เหลือแค่ช่องเล็กๆนิดเดียวพอครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้นำดินใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ คือผมรู้สึกว่าดินที่ใส่เข้าไปมันยังน้อยเกินไปครับ ครับ หลังจากที่ผมได้ใส่ดินเข้าไปจนผมพอใจแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะลองปล่อยทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งวันก่อนนะครับ แต่ผมจะกลับมาดูอีกทีนึง เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผ่านมาได้หนึ่งวันแล้วนะครับ ก็ลองมาดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ผลปรากฏว่ามันยุบไปได้แค่นิดเดียวเองนะครับ ดูจากลักษณะแล้วผมว่ามันคงจะยังไหม้ไม่หมดครับ งั้นก็เอาแบบนี้แล้วกันครับ ผมจะลองปล่อยทิ้งไว้อีกวันนึงครับ งั้นเราก็ไปลุ้นวันที่สองกันต่อเลยครับ เอาละครับ เราก็มาดูผลหลังจากที่ผมปล่อยทิ้งไว้เป็นสองวันนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะลงไปกว่าเดิมเยอะเลยครับ เท่าที่จับดูนะครับ ก็รู้สึกว่ามันยังร้อนๆหน่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ หลังจากที่ผมเทลงมาแล้วนะครับ ผมก็เห็นถ่านอยู่นิดนึงนะครับ เท่าที่ดูๆแล้วก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้โห เห็นแบบนี้เศร้าเลยครับ สิ่งที่คิดมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เห็นนะครับ นั่นก็คือขี้เถ้าล้วนๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลองทำอีกหนึ่งอย่างนะครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าถ้าเราได้แก้นั่นหน่อยปรับนู่นนิดอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ใครได้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ